ข่าวดีสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านในปี 2567 นี้นะครับ เพราะว่าทางรัฐเนี่ยเขาปล่อยมาตรการกระตุ้นอสังหาออกมาหลายตัวเลย ซึ่งก็มองว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนหลาย ๆ กลุ่มนะฮะ โดยทาง Think of Living เนี่ยรวบรวมมาตรการเหล่านี้นะครับที่ดูน่าสนใจออกมาทั้งหมด 8 มาตรการครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมกันเนี่ยผมอยากรบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้พวกเรานะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ บทความเจาะลึกโครงการ แล้วก็ข่าวสารในวงการอสังหาที่จะมีมาให้ชมกันทุกวันเลยครับ มาตรการแรกนี้นะครับจะช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายในแง่ของค่าโอนแล้วก็ค่าจดจำนองได้เยอะเลยครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเสียค่าโอน 2%นะครับแล้วก็เสียค่าจดจำนองเนี่ย1%ซึ่งถ้าเป็นบ้านที่มีราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาทเนี่ยเขาจะลดค่าโอนและจดจำนองเนี่ยให้เหลืออย่างละ 0.01% นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับบ้านแล้วก็คอนโดเนี่ยมีราคาสูงขึ้นมากๆเลย มาตรการนี้เนี่ยเขาเลยเข้ามาเพื่อขยับเพดานจาก 3 ล้านเนี่ยเพิ่มเป็น 7 ล้านบาท ดังนั้นใครที่ซื้อบ้านราคาต่ำกว่า 7 ล้านบาทเนี่ยก็จะเข้ามาตรการนี้ด้วยครับ ยกตัวอย่างบ้านราคา 7 ล้านบาท เดิมต้องเสียค่าโอนเป็นเงิน 140,000 บาท พอได้มาตรการนี้เข้ามาก็เสียเพียงแค่ 700 บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดไปได้ 139,300 บาทเลย เช่นกันกับค่าจดจำนองนะครับ ถ้าบ้านราคา 7 ล้านบาทเนี่ย เดิมเสียค่าจดจำนอง 70,000 บาทนะครับ ปัจจุบันก็จะเหลือเพียงแค่ 700 บาทเท่านั้น ประหยัดไปได้ 100 เท่าเลยครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้ปรับมาตรการควบคุมสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือว่า LTV เนี่ยให้สามารถกู้ซื้อบ้านหลังแรกได้ 110%จากราคาบ้านนะครับ โดย 10%ที่เกินมาก็มีไว้เพื่อตกแต่งต่อเติมเพื่อให้สามารถเข้าอยู่ได้จริงนะครับ โดยถ้าเป็นหลังที่ 2 ที่3เนี่ยเขาจะปรับให้ไม่สามารถกู้ได้ 100%แล้ว ตรงนี้เนี่ยทำเพื่อว่าลดหนี้เสียในระบบครับ ข้อนี้ไม่ได้เป็นมาตรการใหม่นะครับ แต่ว่ายังมีให้ใช้งานกันได้อยู่นะฮะ พูดถึงการกู้ร่วม ถ้าเรากู้ร่วมกัน 2 คนเนี่ยเดิมทีนะครับก็จะถือสัญญากู้คนละ 1 ฉบับทำให้ถ้าหากว่าเราจะไปกู้ซื้อบ้านเพิ่มของเราเองเนี่ยเราจะไม่สามารถกู้ได้เต็มจำนวนครับ แต่ในปีนี้นะครับภาครัฐยังคงหลักเกณฑ์ LTV ในกรณีกู้ร่วมนะครับ หากผู้กู้ร่วมไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่พักอาศัยนั้น ให้ผ่อนปลนเหมือนว่าผู้กู้ร่วมไม่ได้กู้ในครั้งนั้นครับ เพื่อให้สามารถกู้ซื้อบ้านกันได้มากยิ่งขึ้นครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนาย A กับนาย B กู้ซื้อร่วมกันนาย B ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ เท่ากับว่านาย B สามารถไปกู้ซื้อบ้านของตัวเองได้อย่างเต็มจำนวนเลยครับ ผมว่าข้อนี้นะครับเหมาะสำหรับการช่วยเหลือคนในครอบครัวให้กู้ซื้อผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราก็ยังสามารถไปกู้ซื้อบ้านของตัวเองได้อย่างเต็มจำนวนครับ ข้อที่ 4 5 6 เนี่ยเราจะมาพูดถึงสินเชื่อของธนาคารรัฐกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเขาจะมีสินเชื่อที่ชื่อว่า Happy Home วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นี้ก็คือต้องการให้คนซื้อบ้านคอนโด หรือว่าปลูกสร้างบ้านใหม่ โดยจะมีดอกเบี้ยเนี่ยคงที่ที่ 3%ยาวๆไปเลย 5 ปีนะฮะในวงเงินไม่เกิน 3 ล้านบาทนานสูงสุด 40 ปีครับ ถัดมาอีกหนึ่งสินเชื่อของธอสนะครับจะมีวัตถุประสงค์คล้ายๆเดิมเลย แต่จะเพิ่มเติมในแง่ของการกู้เพื่อต่อเติมตกแต่งนะครับหรือว่าจะเป็นการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยครับโดยสินเชื่อนี้นะครับเขาจะมีดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกเนี่ยอยู่ที่ 6.98% วงเงินไม่เกิน 2.5 ล้านบาท นานสูงสุด 40 ปีครับ ข้อถัดมาจากธนาคารออมสินนะครับ จะมีสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกเนี่ยอยู่ที่ 2.95% นะครับ โดยจะผ่อนขั้นต่ำต่อเดือนอยู่ที่ 2,500 บาท นานสูงสุด 40 ปีเลยสำหรับใครที่กู้ซื้อใหม่เนี่ยจะมีวงเงินสูงสุด 7 ล้านบาท หรือถ้าใครรีไฟแนนซ์นะครับจะมีวงเงินกู้ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 ล้านบาท แล้วก็สูงสุดไม่เกิน 5 ล้านบาทครับ ข้อที่ 7 นี้สำหรับคนที่อยากปลูกบ้านเองนะครับ เราสามารถนำเงินค่าจ้างก่อสร้างเนี่ยไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้นะฮะ โดยจะลด 10,000 บาทในทุกๆ 1 ล้านบาท สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทครับ และข้อสุดท้ายนะครับจะเหมาะกับกลุ่มที่มีรายได้น้อยหน่อย หรือว่าเพิ่งมีรายได้นะครับ การเคหะแห่งชาติจัดโปรโมชั่นเช่าบ้านราคาพิเศษเริ่มต้นที่ 1,200 บาทต่อเดือนนะครับ หรือว่าเช่าเพื่อซื้อระยะ 3-5 ปีนะฮะ โดยจะคัดเลือกโครงการจากกรุงเทพและปริมณฑลนะครับกว่า 1,400 ยูนิตครับ และนี่คือ 8 มาตรการกระตุ้นอสังหาปี 2567 นะครับสำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถไปอ่านบทความเจาะลึกของ Think of Living ได้นะครับ จะมีการเขียนรายละเอียดแต่ละข้อไว้อย่างชัดเจนเลย รวมถึงจะตอบคำถามที่มักจะพบกันบ่อยๆด้วยนะฮะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กดหรือยังครับ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ